สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงนะคะของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2567 นะคะ ซึ่งชาวราศีกรกฎนะคะ คือที่เกิดวันที่ 16 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคมนะคะ 16 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคมนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ขอรับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ Four of Swords สี่ดาบ มีเรื่องให้เครียดให้ตั้งตัดสินใจนะคะ คิดอยู่นะคะ King of Wands ห้าเหรียญ Seven of Pentacles การเงินของคุณนะคะ เริ่มดีขึ้นนะคะ เริ่มที่จะดีขึ้นก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหานะคะ The Moon มีเรื่องให้เครียดให้กังวลใจนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะว่าให้การเงินขึ้นนะคะ ว่า The Empress แต่นะคะคุณไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของการเงินของคุณ ถึงแม้ว่าในอดีตของคุณที่ผ่านมานะคะ การเงินของคุณอาจจะติดขัด มีปัญหานะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะทำให้คุณเครียด คุณวิตกกังวลนะคะ แต่สิ่งที่คุณนะคะ ได้ลงมือทำนะคะ ลงทุนลงแรงไปนะคะ จะออกดอกออกผลให้คุณได้เชยชมนะคะ การเงินของคุณนะคะ รายได้ของคุณออกดอกออกผลผลิดอกออกผลให้คุณได้เชยชมนะคะ Seven of Cups บางคนบางท่านนะคะ มีเรื่องของการงานนะคะ มีเรื่องของการงาน เหมือนอยากที่จะเปลี่ยนงาน ไม่แน่ใจว่าที่ทำงานของคุณนะคะ อาจจะมีปัญหาไหมนะคะ มีเรื่องนะคะ มีปัญหาซึ่งกันและกันนะคะ มีเรื่องทะเลาะนะคะ มันก็เลยทำให้คุณบางทีนะคะ คิดอยากที่จะเปลี่ยนงาน หรือไม่ก็คิดอยากที่จะลาออกแล้วไปเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ไปทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เนี่ยมันอยู่ในช่วงการตัดสินใจของคุณนะคะ ว่าจะทำที่เดิมต่อหรือว่า จะไปเป็นนายตัวเองนะคะคิดอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าจะไปจริงๆนะคะคุณก็กลัวว่าอาจจะ บริหารได้ดีไหมทำได้ดีไหมนะคะ แต่ว่าถ้าในตำแหน่งของปัญหานะคะ King of Pentacles ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ มีคนช่วยเหลือคุณนะคะเป็นผู้ชายนะคะ อาจจะเป็นพี่เป็นพ่อของคุณก็ได้การเงินของคุณนะคะ มั่นคงแน่นอนนะคะแล้วก็คุณมีเกณฑ์ที่จะ ได้เงินก้อนด้วยนะคะ The Empress ความอุดมสมบูรณ์ความสุขนะคะ ความสมหวังมีความทุกอย่างการเงินการงานความรักนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ The Empress เห็นไหมคะคุณไม่ต้องกลัวอะไรเลยไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะคะการเงินของคุณดีมากๆยิ่งไพ่สองใบนี้นะคะอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่ด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าถ้ายังไงนะคะถ้าที่ผ่านมาอดีตนะคะ คุณนะคะอาจจะเคยมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะติดๆขัดๆนะคะ ก็ขอให้คุณใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะคะมีสตินะคะในการใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ระวังนะคะอาจจะมีปัญหากับคนรอบข้างกับเพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ บางคนบางท่านอยู่ช่วงตัดสินใจในเรื่องของการงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้าว่าไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณ Look for a sign มีสัญญาณนะคะ มีสัญญาณคุณสามารถรับรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ มีสัญญาณเตือนนะคะบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องนะคะ ว้าว Big Happy Change นะคะ คุณจะได้รับความสุขที่ยิ่งใหญ่นะคะคุณจะได้รับความสุขที่ยิ่งใหญ่ ฉะนั้นนะคะขอให้คุณอย่าได้กังวลอะไรเลยนะคะ เห็นไหมคะทั้ง7เหรียญนะคะคิงเหรียญนะคะ The Empress การเงินของคุณนะคะดีมากๆนะคะ Forgiveness การให้อภัยนะคะ อาจจะให้อภัยคนอื่น ให้อภัยตัวเองก็ได้นะคะ ถ้าเราได้ทำผิดพลาดพลั้งอะไรไปนะคะ เดี๋ยวไพ่พันตานะคะไพ่พันตาอยากบอกอะไรกับคุณ มือที่3นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณให้ระวังมือที่3นะคะ ไอเดียนะคะถ้าใครที่อยากทำธุรกิจหรือว่าทำงานใดๆนะคะ คุณจะมีไอเดียใหม่ๆคุณจะปิ๊งไอเดียคุณจะ คิดออกนึกออกหาทางแก้ไขออกหาโปรเจกต์ออกนะคะ นึกโปรเจกต์ได้นะคะ นึกการทำงานได้นะคะ คุณจะปิ๊งไอเดียนะคะ กรวดน้ำเห็นไหมคะไพ่มาบอกว่าให้กรวดน้ำ แผ่นะคะแผ่เมตตานะคะให้กับ เจ้ากรรมนายเวรให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะ ถ้าใครนะคะมาทำอะไรให้คุณต้อง คุณข้องหมองใจนะคะขอให้คุณให้อภัยนะคะกรวดน้ำนะคะ ให้เลิกแล้วต่อกันนะคะเลิกแล้วต่อกันอย่าได้มีเวรนะคะซึ่งกันและกันอีกเลยนะคะ ยังไงแม่หมอขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ แต่ว่าการเงินปังนะคะการเงินปังบอกเลยนะคะ ยังไงแม่หมอขอให้คุณนะคะ มีการงานการเงินความรักที่ดีที่สมหวังนะคะ ทุกเรื่องที่ปรารถนาเลยนะคะมีแต่ความสุขความสมหวังแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ดีๆให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ